หลังจากผ่านการเป็นโควิดมา ภูมิคุ้มกันของสามีแวร์ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่เลยค่ะ ทำงานในแต่ละวันนะคะ ก็จะรู้สึกเหนื่อยง่ายค่ะ แถมฮอร์โมนของร่างกายก็ไม่ค่อยสมดุลอีกด้วย ก่อนหน้านี้ก็จะมีอาการป่วยบ่อยค่ะ เห็นแบบนี้แล้วนะคะ แวร์กังวลมากๆ จนแวร์นะคะ จะต้องหาตัวช่วยเพื่อมาดูแลบำรุงร่างกายเขาค่ะ และแวร์นะคะ ก็ได้ไปเจอเจ้าตัวนี้มาค่ะ ชาสมุนไพร Rueancha ตัวนี้เป็นชาบำรุงสุขภาพ บำรุงปอด แวร์จะชงให้เขาดื่มนะคะ ก่อนนอนทุกคืนอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ ดีต่อสุขภาพแน่นอน ชาสมุนไพร Rueancha นะคะ เขาจะมีรสชาติหอมอ่อนๆ ของสมุนไพรค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเจียวกู้หลาน มะตูม มะขามป้อม ขมิ้น ใบหม่อน ใบเตย ขิง แล้วก็หญ้าหวานค่ะ ตัวนี้ไม่หวานมากนะคะ หวานกำลังดีเลยนะคะ ซึ่งเหมาะมากๆ เลยนะคะสำหรับใครที่ต้องการบำรุงสุขภาพปอดหลังจากเป็นโควิดนะคะ หรือผู้ที่เป็นไขมัน ความดัน เบาหวานนะคะ ก็สามารถดื่มชาสมุนไพร Rueancha ได้ค่ะ ชาสมุนไพร Rueancha เขาไม่มีส่วนผสมของน้ำตาล ไม่มีคาเฟอีน ดื่มได้ใจไม่สั่นนะคะ และยังช่วยทำให้เรานะคะหลับสบายอีกด้วยค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ พิกัดตามที่แวร์แจ้งเลยค่ะ